Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ
วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดทุ่งเฟื้อ ตำบลสวนหลวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสุวัฒน์ จันทร์สุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวปัทวรรณ สังช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสวลักษณ์ พรหมรักษ์ นักวิชาการแรงงาน เป็นวิทยากรบรรยาย เพื่อเพิ่มความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องกฎหมายแรงงานสำหรับนายจ้างและลูกจ้าง ให้กับพนักงาน ณ บริษัทเมืองใหม่กัตทรี จำกัดมหาชน มีลูกจ้างเข้าร่วมการอบรมจำนวน ยี่สิบหก คน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้าง เพื่อให้เป็นไปตามแบบสัญญาจ้างลูกจ้างในงานประมงทะเล ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องการออกหนังสือคนประจำเรือ ตามกฎหมายว่าด้วยการประมง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยตรวจสอบเอกสาร และสัมภาษณ์แรงงานต่างด้าว โดยใช้แบบคัดกรองเบื้องต้น การบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน กระทรวงแรงงาน ลูกจ้างจำนวน ยี่สิบหก คน เป็นสัญชาติเมียนมา ยี่สิบห้า คน สัญชาติลาว หนึ่ง คน ลูกจ้างมายื่นคำร้องเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงิน จำนวน สี่ ราย เป็นเงิน หกหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ บาท ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานจะเร่งรัดดำเนินการวินิจฉัยให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ขอบคุณค่ะ